ความลับวันเกิดโดเรมอน เสียใจด้วยนะครับ วันที่ 23 ธันวาไม่ใช่วันเกิดโดเรมอนอย่างที่คุณเข้าใจ หลายคนแชร์กันวุ่นว่าวันนี้คือวันเกิดแมวสีฟ้า แต่ความจริงโดเรมอนเกิดวันที่ 3 กันยายนปี 2112 ครับ แล้ววันที่ 23 นี้มันสำคัญยังไง จริงๆ มันคือวันที่ผู้สร้าง มอบหัวใจให้เขาต่างหากประเด็นจริง ๆ อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีวันนี้โลกจะไม่มีโดเรมอน ลองนึกภาพนะครับในปี 1969 วันนี้คือวันที่การ์ตูนเรื่องนี้ ตีพิมพ์ ลงนิตยสารเป็นครั้งแรก จากตอนนั้นที่ไม่มีใครรู้จักสู่หุ่นยนต์ที่เป็นความ หวังของเด็กทั่วโลกมานานกว่า 50 ปี นี่คือวันที่เปลี่ยนจากกระดาษเปล่าให้กลายเป็นตำนาน ความน่ากลัวไม่ใช่การจำวันเกิดผิด แต่คือการที่เราลืมความฝันในวัยเด็กไปแล้วต่างหาก โดเรมอนสอนเราเสมอว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความหวังและเพื่อนที่ดีจำวันเกิดผิดไม่เป็นไร แต่ถ้าลืมความฝัน อันนี้น่ากลัวกว่าเยอะคุณว่าจริงไหมครับ